เฮ้เฮ้สวัสดีจ้า โอ้โอ้ย้อนแสงย้อนแสง
อุ้ยเพียจะบิน
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะไปสรงน้ำพระกันที่วัดใช่ไหมจ้าหนู
ใช่ค่ะ
<chuckles>
ทำไมต้องชูแขนด้วยคือแบบว่า ที่มันยอดมันย้อนแสง
ดูสิ ที่ ที่โอ้ที่จริงนี่มีหน้าด้วยนะ แต่แต่นางล้างออก ดูแต่นางล้างออก
โอ้ยโอ้ย
ที่จริงมีหน้าด้วยแล้วเราไปถึงวัดไปดูกันว่าจะเป็นยังไง สวัสดีวันสงกรานต์จ้า สวัสดี
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
พี่ชูแขนให้คนดูดูหน่อย
เออ
เออ
ขาว ขาวโมนโอขาวจนโมนโอกโลก
เขาแบบ
เออ
เขาเรียกวิธีหมอผิว
ถึงวัด น้องหมาจะไม่เห่าใช่ไหม
ไม่เห่าหรอกมั้งแต่ไก่นี่เห่าก่อนเลย
เออ ไก่มันขันจะไม่ได้เห่า ถ้างั้นงูก็ต้องเห่าได้ด้วยสิ <chuckles>
งูเห่าไงเออ
งูไม่เคยเห็นงูเห่า อ่า ตอนนี้เราก็มาถึง เอ่อ สถานที่ตรงที่จะ เอ่อ <chuckles> อ่ะ เฮาก็เทราดไปเลย
อนุราชถือห้องไอ้ปอนไว้
เดี๋ยว ให้กูสรงนำแหน่สู <chuckles> อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ไอ้ปูน
หือ
สงสารเพื่อนแน่
<chuckles> เพิ่นบ่มีความรู้สึกดอกหนู
ตั้งว่าไอ้นกออกเหมือนบางบาทยังไงบ่รู้
เออไปได้คุยน้ำเน่นของพระเลยบ่บาปจ้ะ
แต่ไอ้นี่คือ
<laughs> เนนจะหญิง เธอจะมานั้นเธอจะมาเมมไม่ได้
เออออกหนึ่ง
เดี๋ยว มึงด่ากะที่ดอกไม้ลงไปน้ำดี
มันบ่ลง มันบ่ลง พอแท้ลงนี่คือมันจะออกเลย
ในนั้นมีน้ำบ่ เออ วันนี้เราก็ อ่ะ วันนี้เราก็สรงเสร็จแล้ว เราก็จะกลับบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็จะไปหาคุณบรรดายการเออตากล้องของช่องเรา
เออ เออ ค่ะแล้วเราก็จะไปเล่นน้ำกัน <chuckles>
น้อง